การปฏิบัติสมาธิในขั้นที่ 4 นะครับ ขั้นนี้ก็จะเข้าได้ยากหน่อย แต่ก็ต้องพยายามนะครับทำบ่อยๆ เอาอะไรที่มันยากๆทำบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะง่ายเอง <laughs> นี่คือสูตรของผมล่ะ นะผมก็ทำนะครับ ขยันทำเมื่อก่อนก็ทำบ่อยๆ นะครับ ทำไปทำมาจนหนังตูดลอกนั่นแหละ ลอกออกไปเป็นแผ่นนะครับ แล้วมันก็สร้างเซลล์มันขึ้นมาใหม่หรอก ไม่ต้องไปกลัวมัน ลอกแล้วลอกอีกนะครับ เรื่องปกติ <laughs> นะฌานสี่เป็นฌานที่ต้องปิด หูปิดตาปิดจมูกปิดลิ้นปิดกายนะครับ ปิดใจของเราไม่ให้รับรู้ มันจะปิดโดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องไปปิดมันหรอก ไม่ใช่ว่าเอาผ้าเอากระดาษมาปิดหูปิดตาตัวเองไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวมันปิดเองของมัน มันจะปิดโดยอัตโนมัติ ปิดประตูนี่แหละ ปิดประสาทสัมผัสเรานี่แหละเขาเรียกปิดผัสสะปิดอายตนะดังตึ๊บ นะครับ เราก็จะไปอยู่ในจุดของเราเองนั่นแหละนะมันเป็นอัตโนมัตินะ ใครที่ฝึกได้เป็นระบบอัตโนมัตินะคนนั้นน่ะโอเคมาถูกทาง ไม่ต้องไปบังคับบัญชามันหรอกนะตัวสมาธิทำให้เกิดสติ สติเนี่ยมันจะแข็งมันจะแกร่ง มันจะรับรู้รับทราบ มันจะสั่งเราโดยอัตโนมัติของมันเลยนะตัวสติเนี่ย คนที่ทำสมาธินะครับ ทำจนชินเนี่ยวันใดวันหนึ่งถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ยมันจะทำอะไรลำบากมันจะทำไม่ได้ นะมันเหมือนกับเรากินข้าวไม่ได้กินน้ำมันแหละ สมาธิทำให้เกิดสติ วิปัสสนา ไม่ทำให้เกิดสตินะวิปัสสนาทำให้เกิดปัญญาสองตัวนี้จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ นะ เหมือนกับขาซ้ายกับขาขวา ขาข้างซ้ายก็ต้องอาศัยขาข้างขวาขาข้างขวาก็ต้องอาศัยขาข้างซ้าย สติกับปัญญา นะสมาธิกับวิปัสสนามันจะคู่กัน มันเป็นระดับของมันขึ้นไป บางคนที่เขาเรียนปริยัติมาปริญญาธรรม1 2 3ยัน9เป็นด็อกเตอร์ เขาเรียนเพื่อรู้แล้วเขาตรัสรู้ด้วยปัญญามันไม่ได้ นะครับมันจะเป็นเจโตวิมุตติหรือปัญญาวิมุตติถึงขนาดนั้นไม่ได้มันต้องเป็นลำดับ กว่าจะจบด็อกเตอร์มันต้องลองปฏิบัติให้รู้รสชาติของมัน ถ้าตราบใดที่เรา เรียนเพื่อรู้แต่เราไม่เคยลองรสชาติ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ นะ การ เราสัมผัสกับเวทนาอย่างเงี้ยนะครับไปให้สุดถึงเวทนาสิเวทนามันเป็นยังไงลองสัมผัสดูสิ พริกนะ เราก็เห็นแต่รูปแต่ร่างของมันแต่ถ้าเราไม่ลองรสชาติพริก จะรู้ได้ยังไงว่าเผ็ดมันเป็นยังไง มันจะต้องควบคู่กันนะครับสมาธิกับวิปัสสนา